เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้กลับเข้ามาอยู่ใน The Battle Cat อย่างเช่นเคย และตอนนี้ข่าวด่วน สิบเอ็ดโมงแล้ว Battle Cat อัปเดต ว้า โอ้โห ตั้งตารอวันที่ สามสิบ ออกมาตั๋วแมวมา อ่าฮะ เดี๋ยว เฮ้ย พอพอพอ เฮ้ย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 ดูสล็อตดีกว่า โอ้ กิจกรรมเยอะ มา หมุน ไอ้ออก นี่เลย หนึ่งพันแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพันมา นั่นแหละดีสิบเอ็ดโมงหนึ่งนาที กดแรกของเกม เอาอีกรอบ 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 หาหนึ่งพันอีกรอบก็ดี เร็ว เอาอีกอันหนึ่ง เหมือนเดิม เหมือนทุกรอบ เหมือนทุกรอบเลย เฮ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย มา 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 มีตู้ใหม่ อันเจ็ดร้อยห้าสิบ เออ เออ ไหนดูอันนี้หน่อย มีแรตำนานด้วย มีเกือบทุกตัวเลย ไม่ใช่ทุกตัวดิ อ่ะ สุ่ม อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเก็บอาหารแมววันนี้ไว้นะ ไว้สุ่มตู้ตาฟ้าดีกว่า ไม่สุ่ม ไม่สุ่ม กิจภารกิจ หลักหลักหลัก โอ้โห โอ้ สุดยอด เอ้แม่ มามามา ดูสิได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร ตัวดีๆ เฮ้ย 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 ได้ไงวะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ จังหวะนี้ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ขอไม่พูดอะไรแป๊บหนึ่ง โอ้โห เป็นตัวที่ดีซะด้วยสิ <laughs> ถูกใจ แป๊บหนึ่งนะ มันไม่เห็นหน้าปกแล้วมันแบบ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้ มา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  มาเล่นดีกว่า สิบปีแห่งความสนุก โอ้โห ว้าว I love Battle Cat Boy อืมเดี๋ยวเปลี่ยนเซตก่อน ดีใจจัดๆเลยนะเนี่ย โอ้ ตาฟ้ามาเฉยตาฟ้าตัวนี้โคตรตีนะบอกไว้ก่อน ตีสีขาว อือหือ อ่ะใช้สมุดเวทไปเถอะต้มนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อืมอืมอืมไม่จำนี่ อืมนี่นี่นี่ อืมอืมอืมนี่แน่ไม่ตายโอ้โหอึดอยู่แน่ ฆ่ามันเร็วๆฆ่าแล้วมันเร็วได้เท่าไหร่ สิบอย่าบอกนะหนึ่งพันอะ แมวสิบอาหารแมวเอาหนึ่งพัน เอาหนึ่งพันอาหารแมว แต่นั่นแหละผม เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ ยี่สิบ เดี๋ยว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  สุ่มอีกสักรอบนะ เอาตู้นี้แล้วกันอ่ะสามสิบ ปึ้ม โอ้ อ่าสำหรับวันนี้ก็พอกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปลื่นเริงกับ Battle Cat อัปเดตก่อนนะครับ บ๊ายบาย